ย่างหยังตา
โอ้ยย่างเนื้อย่างน้ำตก มันบอกพูด
เอา บ่แม่นหมูติ
นะ
หมูตัวนี้หาว่าเนื้อเออ
หมูจากไหนหมูมันก็เป็นโตตัว
เนื้อหมู
เนื้อ เออว่าให้มันจบ
เอ อ
เดี๋ยวว่าให้กินน้ำมือคุณหลักเบิ่งก้อนเป็นอย่างคุณน่ะ
โอ้น่าแซ่บเนาะ
เดี๋ยว หนายัง
ไฟมันค่อยโพดมั้งเนี่ย
บ่คอยดอกไฟมันแห้งหลายมันจะใหม่ก้อนสูเดี๋ยวยังจะเป็นไอ อะไรนะเขาเรียก
เขาเรียกอะไรอะ
คุณพยานไหม
<coughs> โอ้ย
โอ้
น่าแซ่บเนาะแซ่บเนาะ
แซ่บเนาะ
เออ มีสองตอนแค่นี้นะ
แล้วสองต้นนี่ก็กินให้มันหมดเถอะยาย
จิ้มติเนาะน้อยเดียวนึง
กินให้อิ่มก็ไปยกโตมามันตัว ยากหยัง
ว้าย พออิ่มบ่นี่สองตอนนี่เนาะ
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยมากินนำกัน
อิ่มยาย
<laughs>
มื้ออื่นกินหรอกมันสิเบิด
เดี๋ยวมันเลยโพด
ยายแห้งย่านบ่อิ่มอยู่ ไฟกำลังดี
เป็นตาบอ
โอ้เป็นตาแม่
โอ้ยมากิน เดี๋ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
อืม
พี่น้องสุขุสุขคนด้วยจ้า เอาไปสวัสดีทั่ว
สวัสดีครับ
เอ อมา มากินหมูย่างเลยจ้า
ทั้งเหล็กขีดน้ำเด้อนี่เหล็กขีด
<laughs> ย่างหมูจ้า
ย่างหมูให้แซ่บ ย่างน้ำตก
ย่างหมูน้ำตกมื้อนี้เมนูย่างหมูจ้า
เนาะ เฮ็ดพริกแก้วมันเนาะ
เออ ตากล้องยายก็ได้เนาะ
เฮ็ดพริกแก้วมันแซ่บๆน่ะมันกำลังจะจวดแล้วเด้
เออกำลังจะจวดแหละพี่น้อง
กำลังจะจวด
ตายายจะกินหมูย่างด้วยมื้อนี้ อืม ตากล้อง โอ้ย
เดี๋ยวย่างมันสุกแล้วจะเอื้อนกินหรอก ว่ามันจะได้น้อยหรือได้หลาย
ว่า ได้สำเร็จก็กินสำนั้นตัวเนาะ โอ้ตาแซ่บแท้ว่ะ
กำลังจวดกำลังจวด
มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะไป
ไปอยู่
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะออกงานอยู่มื้อนี้เนาะมื้อนี้มีงานเนาะ
อืม อืม
มื้อนี้จะไปตัดดอกดาวเรือง
งาน
<laughs> กินข้าวก่อนจังจะไปตัดดอกจ้า
มื้อนี้ไปหารับจ้างรวนตากับยาย
รับจ้างซื้อ รับจ้างซื้อกับข้าวก่อนมื้อนี้พี่น้อง
ย่านหมูไปอิ่มรับจ้างพอได้ค่าไปซื้อหมู
วันนี้ไปรับจ้างก่อนเด้อมื้อนี้กินข้าวแล้วก็จะไปละ <laughs> ไปซอยซื่อๆเจ้าก็ได้เนาะ
อือ ซอยซื้อบ่ไปแล้วบ่ให้ตังค์เนาะ
เอา ซอยกันตัวเนาะ
ค่าน้ำมันรถซาเล้งข่อยตัว ลำครับ
มันมาอีกแล้ว
ม่วนเด้
โอ้มาใกล้ๆตัวคิดเนาะ
อืม เดี๋ยวเสียงเพลงมันจะเข้า
มาอีก
ไฟเขามันกำลังแสบ
อืม
อย่างไฟแห้งแบบหวานเกียบมันเปล่าโหด เล็ง
อืม
นี่
เดี๋ยวปีนรู้ตาปีนรู้มันใจสุกยัง
ใหม่ปิ้งไว้แท้ ขุด
นานมันเหลืองเลยเด้เออ ทำเป็นเล่นไป
เลี้ยงอุ้ยหูแล้ว กูไปซื้อไก่ให้กินบ่ได้กูก็ซื้อหมูไรบ่ขายไก่ให้อยู่ไกลลูกเสียดเขาก็บ่ขายไก่
ลุง ตาเจ้า
ตา ตาไปซื้อไก่ไก่ลูกเสียดเขาก็บ่ขายให้
โอ้ เสียงรถเด้อพี่น้องเสียงรถขอโทษขออภัยเด้อเสียงรถนี่อยู่เลาะทางเป็นสิละ
คือเต้นเด้าหน้าเด้าหลัง <laughs> โอ้ยเอวบ่มีจะไปอยากเต้นเสียยายเอ้ย <laughs> นี่โตดมานี่โอ้ย
<laughs>
ขาละทิ่ม
โอ้ยรถเขามาขายเป มาขาย <laughs> เขามาขายพี่น้องเอ้ยเขาเปิดหมอลำ
เขามาขายของมันม่วนเปิดเพลงม่วน
<laughs> มันก็เลยม่วนนะ <laughs> สากไปแล้วตะกี้ จักแต่ยินบ่ดูในคลิปอ่ะแต่ได้ยิน <laughs> ยายมักม่วนเนาะ
ตายายมักม่วนเนาะ
<laughs> ได้ยินเสียงเพลงบ่ได้เด้แอวมันกระดิก ก้นมันกระดิกโลดได้ยินเสียงเพลงบ่ได้ <laughs> จะเอาเพลงใส่ ย่านเขาว่ามันผิด
เราก็บ่ฮู้
อีหยังก็ผิด
บ่ฮู้จักใส่นำมันละ
บ่ฮู้จักใส่จักยาวเพลงหยังใส่ย่านแต่ผิดเขา ก็เลยบ่บ่ได้เต้นจักเทื่อ บางคนเขาก็มีเพลงเต้นแต่ฮึ เอ้ยยายก็บ่กล้าเอาใส่เนาะ สักมื้อหนึ่งยายจะต้องเอาเพลงใส่ ม่วนๆเนาะตาเนาะ
อืม
เออ
จ้า
จ้า สุกยัง
เกือบแล้วไปเฮ็ดพริกไว้อยู่
อู้เนาะอยากสุกซาแท้เนาะ
มีแบะออกเมื่อกี้
อันนี้ยับไปนี่ไปละ
กำลัง
ยังยังยังโอ้ไฟมันคอยตา เคลียร์ใส่อีกแม่เนาะ โอ้ยมันบ่จวดบ่จาดเลยเว้ย
มันจะใหม่นะ
มันบ่ไหม้ดอก มันเท่ากับเลี้ยงมันตัวนี่ บ่แม่นหมูเลี้ยงเด้อเดี๋ยวนี้แม่นหมูขุนเด้ <laughs> บ่แม่นหมูขุนเด้เนี่ยมันจะมาเลี้ยงไฟอยู่ได้มันสิสุกไวติ เออ
อ๋อเอาไปทางหางนี่
เดี๋ยวไปเฮ็ดพริกก่อนเด้อ เฮ็ดพริกจิ้มก่อน โอ้ยหิวเลยเด้อเดี๋ยวนี้
อืม ตอนใหญ่หรือตอนน้อย
ไงสันได
ถ้าอยากได้ติข้าวเหนียวมา มาเด้อ แจ่วมา แซ่บเด้อหมู่พวก เพื่อนๆทั้งหลาย
เอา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 ตาเอา เออ เอาไปเด้อกินข้าวก่อนข้าวเหนียว
มาจานมาใส่
อืม จานใส่
อืม อืม
ตามีมีมะขามด้วยขามหวาน
มีเอามาเฮ็ดหยังอ่ะ
เอากินกับข้าวเหนียว
กินแบบไหน
อืมกินแบบนี้แหละ
ทางสันเจ้าบ่ต้องกินหมูเด้อ
เอาคือว่าสั่น
<laughs> เอา เจ้าว่าจะกินข้าวกับบักขามเนาะ
โอ้ตาแซ่บตาแซ่บเว้ย
ลองชิมมึงดูยาย แซ่บบ่
กินก่อนเด้อ อันนี้น้ำจิ้มพริกผง
เอา ชิมบักขามก่อน คือสิชิมหมู
ซิมหมูก่อนตัวเนาะ ซาดไปจังไหน ซิมตอนหมูย่างตาก่อน
แต่อันนี้น้ำตกเด้ออันนี้เด้อตากินคนเดียว
โอ้แซ่บเว้ย อืมแซ่บแซ่บหมูหมูย่าง
หมูย่างบ่แซ่บก็จักอิหยังแหละมันสิแซ่บเนาะ
อืม นี่ข้าวเหนียวตา ข้าวเหนียวจ้า
ข้าวเหนียวชัยภูมิ เหนียวอ่อนๆ
สอบถามต่อถามมาแต่ใส่ ยายข้าวเหนียวมาแต่ใส่
จักแล้วได้ยินข่าวเขาว่าจั่งซั้นเนาะ แล้วเอามาจากไสนี่
เอามาแต่ชัยภูมิ
เด้
อืม
คือเอามาไกลแท้
โอ้ยมาไกลตัว
อืม
เขาว่าข้าวเหนียวชัยภูมิมันอ่อนอ่อนแต่ตา
แม่นบ่
อืม เห็นไหมอ่อน นะตา มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้
อันนี้คือสีแดงๆหน่อยนึงเลยยายเด้อ
อ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวยายลองก่อน นี่มะขามหวาน
ยายนี่ กิน บ่เปลียงกับเปลียงหมูดอกฉันกินบักขาม
อันนี้มะขามหวาน เพราะว่ากินข้าวเหนียวกับมะขามหวานมันแซ่บ
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง โอ้ยมะขามหวานก็เป็นจั่งซี้แข็งแท้ เอาไว้นี่ โอ้มะขามหวานนี่เนาะ
แม่นเจ้าของบ่มีแขวติติบักขามเขาแข็ง
นี่ เพราะว่ากินกินข้าวเหนียวกับมะขามหวานเพราะว่าแซ่บ ยายสิลองเบิ่ง แม่นบ่ คือเขาว่าบ่
เขาได้ล่ะ
เขาชัยภูมิ <laughs> เขาแถวนี้บ่มีข้าวเหนียวดอกมีแต่เขาชัยภูมิแหละมี นี่ ข้าวเหนียวโอ้ข้าวเหนียว
อันใด
มะขามหวานสิกินลองกินกับข้าวเหนียวเขาว่ามันแซ่บ
อัน อันใดอันใดก็มีแต่เขาว่าเว้ย เจ้าว่าเลยบ่มี
อืม สิลองกินบ่เด้อเขาว่ามันแซ่บนี่
อืมลองดูดู
มะขามหวานกับข้าวเหนียว มาไปจิ้ม
แซ่บคือหันหน้าหนีซั่นยาย อ่า
อืม
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บไหม เออ แม่นอีหลี กินข้าวเหนียว กับมะขามหวานแซ่บแซ่บพี่น้อง มากินนำกันเด้อ่
แซ บแซ่บ
หมูย่างจ้ะ
อันนี้น้ำตก
เอายกขึ้นเอาโต๊ะมานี่
นี่น้ำตกเด้นี่ อืม มีสองอย่างเด้น้ำตก
อ่า อืมอันนี้น้ำพริกจิ้ม
อันนี้กะลิ้นกะเลียออกแดงๆแน่
มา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 กินนำกันเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ
มา จกบ่ายก่อน
โอ้กินกับมะขามเขาว่าแซ่บอีหลีตา
อืมตากินบ่เป็นยายกินโลดคนเดียว ตาจะกินหมูหรอก อืม หน่วย
อืมแซ่บอ่ะ
อืม
กินกันเด้อพี่น้อง
แซ่บ
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวกินมะขามหมดกัน
อืม ถ้ายายนี่ไปเยี่ยมหมู่พวกหามะขามหวานไปเด้อ แล้วข้าวเหนียว
อืมมันเข้ากันอีหลีเลย
แต่ตาต้องเอาหมูไว้
ขามหวาน
เข้ากันพอปีเป็นคุยเถอะ
กินกับข้าวเหนียวแซ่บแซ่บ บ่เชื่อลองมึงเด้อ ยายก็เพิ่งลองนี่แหละแซ่บอีหลีซ้ำ แต่เดี๋ยวจะกินหมูก่อนเดี๋ยวตายจะกินหมดนี้จาก มากินนำกันเด้อพี่น้องเพื่อนๆทุกคนทุกคนจ้า มากินกับตายายพาม่วนเด้อจ้า
ตากินเนี่ยปิ้นเลยยานมืด
อืมเดี๋ยวเอาผักก่อนตา
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตา
อืม
ผักสะเดาผักสะเดา กินกับหมูน้ำตกนี่ผักสะเดาผักสะเดาลวกจ้า โอ้ย นั่งกินข้าวนอกบ้าน <laughs> แซ่บ กินข้าวนำกันกินข้าวนำกันข้าวเช้า อืม แซ่บ ผักสะเดา อืม แซ่บแซ่บ
มันยังบ่เอามือหูดเอายาย
อีกแล้ว
อืม
อืม
เกิดหูดในปาก แขวหลุดออกมาหน่อยจั่งใด
ปากดีดีเด้อตานี่ปากดีดีนี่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 ปากดี
อ้าว ปากดีปากม่วนเด้อคน อืม
โอ้ยแซ่บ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  แซ่บแซ่บนำกันเด้อ
บ่มีหยังข้าวเหนียวก็ติ๊บหนึ่งก็เบิดแล้วพู้น
อืม กินกับผักสะเดาก็ถูกกันเด้อตา
ตาบ่มีแข้วเนาะ ยำหมูแบบ ปี้นไปปี้นมาแบบเตะเข้าโกบับเลย ผู้รักษาประตูบ่ดี <laughs> ต้องไปเอาน้ำมารอง <laughs> ผู้รักษาประตูต้องดีๆอะ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
รถขายของมันขึ้นมาหลายแท้
เขาก็ทำมาหากินคือเฮานี่แหละ
อืม
อืมหาขายนั่นขายนี่ ขายของ อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บดี
อืม ติดบ่ อืมอืมพี่น้องเอ้ย
โอ้
อาตาตา
ยายเอาส้มมาจากไส
ได้ส้มมาแล้ว ได้ส้มมาแล้วซื้อกับรถเด้รถมาตะกี้ตา
เนี่ย บ่แม่นมัน
นี่
หวานบ่ล่ะ
หวานตัวเนาะ
แม่นบ่
หวา นหวาน
อืม
นี่ซื้อมาแล้วตาเอากินตา เดี๋ยวยายชิมก่อนเด้อ
อืมชิมเบิ่ง
โอ้สี่โลบ่ได้ตาเนี่ย
นะ
อืม
กิโลจักบาท
ร้อย
เนี่ย
โอ้ซอยคนซื้อนะ
อืม
มันซอยอุดหนุนกันเนาะ คนไทยน้ำกันเนาะตาเนาะเขามาขายหยังเขาก็ซอยกันอุดหนุนซอยซื้อเพิ่น
อืม จากนึกว่าแต่คนประเทศนอกเนาะ
เอ๊ะ
อืม
ให้ยายซิมก่อนเด้อตาเด้อ
ชิมโลด
สมคุยบ่ว่าหวานหวานว่าสั้นเดี๋ยวยายจะลองซิม
ตาอิ่มแล้ว อืม
ซิมก่อน ถ้าบ่หวานเดี๋ยว บ่ซื้อบัดหลัง โอ้ยซิมก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวอิ่มแล้วก็กินผลไม้ ผลไม้จ้า หวานบ่ พระเจ้าบอกว่าโอ้ยหวานยาย สั่น ลองซิมเบิ่ง อืม ตา
นะ
หวานเปรี้ยวเปรี้ยวหวานอร่อยอืม แซ่บ
นี่แหละ
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานแซ่บอยู่ แซ่บของเราอยู่
กาแฟเลื่องชื่อ
อืมพอละ
นางละมีโคดม ถิ่นอุดมไม้ดอก วัดเหนือยอดภู